หุ่นยนต์ จากเวทีเทคนิคไปสู่การใช้งานจริง งาน CHTF ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เซินเจิ้นเปิดตัวหุ่นยนต์ที่มาใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมาก ในงาน China High Tech Fair CHTF ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เมืองเซินเจิ้นจีนหุ่นยนต์ได้รับความสนใจอย่างมากจากการนำเสนอการใช้งานจริงๆ ซึ่งแตกต่างจากการแสดงทักษะเทคนิคในอดีตงานนี้เปิดเผยหุ่นยนต์ที่มีประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมและชีวิตประจำวัน บริษัท UBTECH ของจีนนำเสนอหุ่นยนต์อุตสาหกรรม Walker เอส สอง ที่กำลังผลิตอย่างจริงจังและพร้อมส่งมอบหลายร้อยหุ่นในชุดแรกพร้อมกับโซลูชันหุ่นยนต์ที่รวม เอ ไอ เข้าด้วยกันเช่นหุ่นยนต์ในการศึกษา การบริการต้อนรับและนำทางและแม้กระทั่งหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัย ดร.หม่าเทคโนโลยีอีกหนึ่งบริษัทจีนก็นำเสนอหุ่นยนต์ที่สามารถตั้งโต๊ะและดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุได้มันเป็นตัวช่วยที่สามารถตรวจวัดสุขภาพและแจ้งเตือนสมาชิกในครอบครัวได้ทันที การนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือในด้านการดูแลสุขภาพนี้เป็นก้าวย่างใหญ่ แต่ที่น่าสนใจคือตลาดหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์มีแนวโน้มจะเติบโตอย่างรวดเร็วพูดได้ว่าในปี สองพันสามสิบ ตลาดนี้มีค่าถึง หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์กำลังเตรียมตัวเข้ามาช่วยเหลือในชีวิตประจำวันของเราแล้ว นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าติดตามหุ่นยนต์จะมาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราและอุตสาหกรรมอย่างไรและคุณคิดว่าหุ่นยนต์จะมีผลกระทบอย่างไรต่อสังคมในอนาคต